ให้ดูภาพนี้นะคะทุกคน คนหนึ่งยืนอย่างมั่นใจ มีเครื่องมือทุกอย่างบนโต๊ะตรงนี้ค่ะ นี่คือสัญลักษณ์นะคะของการเริ่มต้นแล้วสำเร็จได้ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นในเรื่องของงานหรือเงินนะคะ แปลว่าคุณพร้อมแล้วลงมือได้เลยค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่จักรพรรดินี ใบนี้คือพลังของความอุดมสมบูรณ์ สังเกตบนท้องฟ้านะคะ ดอกไม้ ท่านั่งที่มั่นคง ทั้งหมดคือสัญลักษณ์ของมีเงินเข้า มีคน support มีสิ่งดีเติบโต ในความรักนะคะก็คือการได้รับความรักเต็มๆ ไม่ต้องท่อง ดูภาพก็เห็นแล้วนะคะ ต่อไปไพ่ใบที่3 ไพ่6ไม้เท้าค่ะ นี่คือไพ่ชัยชนะ คนหนึ่งขี่ม้ากลับบ้าน ทุกคนมองแปลว่าความสำเร็จที่จับต้องได้ นั่นหมายถึงเงินเข้า ชื่อเสียงมากขึ้น ไพ่ใบนี้ดีมากค่ะ ถ้าใครจับ3ใบนี้นะคะ มาดูพร้อมกัน เราจะได้เรื่องราวว่าต้น เติบโต สำเร็จ ง่ายไหมคะทุกคน แค่ดูภาพก็อ่านออกแล้วนะคะ ลองคอมเมนต์หมายเลข 1-3 ดูนะคะ อาจารย์จะเปิดไพ่ให้ว่า วันนี้พลังงานของคุณอยู่ในขั้นไหน เริ่มต้น เติบโต หรือสำเร็จแล้วค่ะ นี่คือแค่ส่วนเล็กๆจากคอร์สเลเวล1 อ่านไพ่เป็นใน 3 ชั่วโมง ที่อาจารย์สอนให้คุณอ่านไพ่ได้แบบไม่ต้องท่องจำนะคะ ดูภาพแล้วเข้าใจทันที ทั้งความรัก งาน เงิน และโชคลาภค่ะ ถ้าใครอยากให้อาจารย์ส่งโปรพิเศษ 990 บาท พิมพ์หมายเลข 8 ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอให้วันนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งชัยชนะนะ